องค์การบริหารส่วนตำบลปะเคียบ กับปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลปะเคียบ เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแล และสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานของภาคประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยดำเนินการตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดให้มีระบบจัดการ และกำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านอื่น ๆ ได้ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย ซึ่งในปีที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลปะเคียบ ได้มีการขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อลดการเกิดของเสีย และการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกระบวนการส่งเสริมและคัดแยกขยะที่ต้นทาง การหมุนเวียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน เช่นจัดทำบันทึกข้อตกลง เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมประเภทการจัดการขยะมูลฝอย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับภาคีเครือข่าย ภาคีสมาชิกในพื้นที่ตำบลปะเคียบทั้ง 6 แห่ง เพื่อลดปัญหาสภาพแวดล้อม ในการจัดการปัญหาขยะมูลฝอยจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับผู้นำชุมชน และโรงเรียนในเขตพื้นที่ให้มีเจตจำนงร่วมกันในการพัฒนาตำบลปะเคียบ ปลูกฝังให้ประชาชนรักษาความสะอาดของบ้านเมือง และมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และสร้างวินัยการรักษาความสะอาดให้กับเด็กและเยาวชน อีกทั้งยังนำปัญหาที่พบหารือผู้บริหารในระดับอำเภอจังหวัด และสมาชิกผู้แทนราษฎรในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิล และเพื่อเป็นการนำแนวคิดระบบหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูล และมูลฝอยภายใต้หลักการ 3R คือ ใช้น้อยใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้แก่ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ จึงได้เสนอบ้านสะขี้ตุ่นหมู่ที่ 7 เป็นหมู่บ้านต้นแบบธนาคารขยะ และได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านธนาคารขยะต้นแบบ Best Practice ระดับอำเภอ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ธนาคารขยะต้นแบบบ้านสะขี้ตุ่นหมู่ที่ 7 มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความสำเร็จในระดับหนึ่ง โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายประกอบด้วยผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ให้ประชาชนร่วมเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกทุกครัวเรือน พร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระตุ้นสร้างการรับรู้ตระหนัก และเห็นคุณค่าขยะมีการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ ตั้งแต่ต้นทางอย่างชัดเจนถูกต้องมีธรรมนูญหมู่บ้าน และระเบียบของธนาคารขยะ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานธนาคารขยะหมู่บ้าน ให้เกิดความสำเร็จ ขยะที่ลดลง เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนในระยะยาว ให้ชุมชนกลายเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ การลดขยะช่วยในหลายด้านเช่นการลดมลพิษในน้ำ ดิน และลดการเผาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งผลดีทางอากาศ การลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน และช่วยสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน นอกจากนี้ยังมีส่วนในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความยั่งยืนในการจัดการขยะที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ